คู่รักหมากคิมโชว์ความฟิต แต่ตอนจบอย่างพีค เป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงที่หลายคนเชียร์อยากให้มีข่าวดีเหมือนคู่อื่นๆ สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหมาก ปริญ และนางเอกสาวคิม คิมเบอร์ลี่ ถึงวันนี้ทั้งคู่จับมือดูแลกัน ฝ่าฟันอุปสรรคมากว่า เจ็ด ปีแล้ว แถมฝ่ายชายยังออกปากว่าเธอคนนี้แหละคือเจ้าสาวสำหรับเขา เท่านั้นยังไม่พอยังให้แหวนแทนใจกันด้วย คาดว่าอีกไม่นานเกินรอเราคงจะได้ยินข่าวดีของคู่นี้แน่ๆ ล่าสุดก็มีคิวว่างควงคู่กันไปเที่ยวดื่มด่ำธรรมชาติที่ทะเลจังหวัดกระบี่ โดยสาวคิมก็ประเดิมภาพแซ่บชวนว้าวในชุดว่ายน้ำสีเหลืองตัดผิวขาวออร่า ด้านหนุ่มหมากก็แซ่บไม่น้อยหน้าอวดซิกแพคแน่นๆลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เท่านั้นยังไม่พอคู่รักหมากคิมก็ยังโชว์ความฟิตความสตรองไปปีนเขาหงอนนาค ตำบลหนองทะเล โดยสาวคิมได้โพสต์ภาพ พร้อมระบุแคปชั่นว่าเดินขึ้นสองชั่วโมงกว่า เดินลงอีกสองชั่วโมง คุณพี่เขาคิดว่าเราเป็น Wonder Woman แหละ แต่ที่พีคไปกว่านั้น
เป็นไงจ๊ะ
ไปนวด ไปนวด
หลังกลับจากขึ้นเขาสาวคิมก็รีบไปหาหมอนวดทันที
อันนี้ไปนวด
เพราะเธอบอกได้คำเดียวว่าแทบเดินไม่ได้
น้ำมันเหลืองเอ้ยน้ำมันเขียว
เมื่อยมากสินะ
โอ้โห อย่าเรียกว่าเมื่อยเลย เรียกว่าเดินไม่เป็นละ